ค่าทำกวัญหรือค่าทนทุกทรมานสามารถเรียกร้องได้จากพรบรของคู่กรณีได้จริงหรือมีผู้ประสบภัยนะครับหรือคนที่เป็นคนเจ็บฝ่ายถูกเวลาเรียกร้องค่าเสียหายหรือเรียกร้องค่าสินใหม่ทดแทนมักจะถูกเอาเปรียบจากประกันคู่กรณีเสมอพูดง่ายๆก็คือประกันคู่กรณีจ่ายสินใหม่ไม่เป็นธรรมนั่นเองนะครับบางรายการก็จ่ายต่ำมากบางรายการก็ไม่จ่ายโดยอ้างว่า ประการไม่ขุมครองซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่นะครับผู้เรียกร้องเองก็เรียกร้องไม่เป็นหรือมีหลักฐานมาแสดงน้อยเกินไปยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่เราเรียกร้องบางรายการเราจําเป็นที่จะใช้ประวัติการรักษาในโรงพยาบาลหรือใบรับรองแพทย์หรือบางรายการเราจําเป็นจะต้องใช้หลักฐานแสดงที่มาของรายได้เป็นต้นดังนั้นค่าทนทุกข์ทรมานหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าค่าสำขัญก็เป็นข้อหนึ่งที่บริษัทประกันมักบ่ายเบี่ยงนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เราไม่ทราบว่าพลรลบหรือประกันภาคบังคับฉบับแก้ไขใหม่หลังวันที่1เมษานปี2563ได้แก้ไขเพิ่มเติมในข้อ3.1.1นั่นคืออะไรเรามาดูกันนะครับข้อ3.1.1ในประกันภาคบังคับหรือพหอลบอบอกไว้ว่าในกรณีที่ได้รับความเสียหายต่อร่างกายหรืออนามัยแต่ไม่ถึงกับสูญเสียอวัยวะหรือ ทุพพลาภาพอย่างถาวรบริษัทจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลและค่าเสียหายอย่างอื่นที่ผู้ประสบภัยสามารถเรียกร้องได้ตามมูลและเมิดนี่คือข้อความที่เพิ่มเติมเข้ามาในพรบฉบับแก้ไขใหม่นะครับโดยสามารถเรียกร้องได้ตามจริงแต่ไม่เกิน80,000บาททีนี้เรามาดูนะครับว่าละเมิดคืออะไร ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา420บอกไว้ว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลเล่ทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นเพื่อนๆครับค่าทนทุกข์ทรมานเรียกร้องจากผู้เ,เขาเรียกว่า ประกันของคู่กรณีหรือพรบอรของคู่กรณีนะครับประกันก็คือประกันภาคบังคับหรือพรบอรของคู่กรณีในหมวดมูลลเมิดหรือค่ารักษาพยาบาลตามจริงแต่ไม่เกิน80,000บาทน,นะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือท่านต้องการที่จะํำปรึกษาผมแนะนำว่าวิธีที่เขียนให้ง่ายที่สุด แล้วก็เร็วที่สุดแล้วก็ไม่ต้องโทรมาปรึกษาแบบยาวๆนะครับก็คือให้ใช้คู่มือเล่มนี้ครับคู่มือเล่มนี้ผมเขียนสําหรับเรียกร้องค่าสินหม่ทดแทนรวมทั้งในหมวดค่าทนทุกทรมานด้วยมีตัวอย่างการเขียนและมีคําอธิบายพร้อมสับท่านสามารถเขียนได้เลยผมเขียนด้วยลายมือตัวเองนะครับติดต่ออาจารย์หรือทีมอาจารย์ได้นะครับด้วยรักและห่วงใยผมอาจารย์แดงครับ